มาเจอกันที่ 2 ของเราครับ คันนี้ครับ Toyota Fortuner ปี 2013 หน้าแชมป์นะครับผม ตัวนี้ครับเป็นเครื่อง 2.5 ตัว G นะครับผม ราคา 699,000 บาท เรามาดูตัวรถกันครับเป็นยังไงบ้าง ด้านหน้าครับ ไฟหน้าเนี่ยจะเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะครับผม มาพร้อมกับไฟสูงแยกนะครับผมจากตัวไฟต่ำของไฟหน้านะครับ ด้านล่างครับ จะเป็นไฟตัดหมอกติดตั้งมากับตัวรถให้เรียบร้อยแล้วนะครับ กระจังหน้าเป็นแบบโครเมียมนะครับ ขึ้นมาได้บนนิดนึงครับ ตัวนี้จะเป็นจมูกระบายอากาศนะครับผมจะใหญ่กว่าตัวแรกขึ้นมาอีกนิดนึงครับผมระบายอากาศได้ดียิ่งขึ้นนะครับ มาที่ล้อครับ รถคันนี้ครับ เป็นล้อขนาด 265 65 R17 ล้อแม็กเดิมๆจากโรงงานนะครับผม ยางตัวนี้ครับเป็นยางปี 2017 ใช้กันแบบเหลือๆเลยนะครับ ยังใช้งานได้อีกยาวๆนะครับ ระบบเบรกตัวนี้เป็นระบบเบรกแบบหน้าดิสหลังดำครับ ขึ้นมาด้านบนครับ จะมีไฟเลี้ยวตรงที่กระจกมองข้างเพื่อความปลอดภัยในการขับขี่มากยิ่งขึ้นนะครับขยับมานิดนึงตัวนี้ครับ จะเป็นที่เปิดมือจับแบบโครเมียมมาพร้อมกับที่กันรอยแบบโครเมียมนะครับผมด้านล่างติดตั้งบันไดมาให้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปชมด้านในกันครับ ด้านในครับผมตัวนี้ครับเริ่มที่ประตูด้านข้างฝั่งคนขับครับ ตัวนี้ครับจะเป็นที่ควบคุมกระจกนะครับทั้ง4ด้าน ด้านคนขับเป็นแบบออโต้นะครับ ที่ล็อกประตูที่ล็อกกระจกติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับขยับมานิดนึงครับ ตัวนี้จะเป็นตัวควบคุมกระจกมองซ้ายและขวานะครับ พร้อมกับที่พับกระจกครับ และนะครับที่สำคัญรถคันนี้ครับมีที่ปรับไฟหน้านะครับ ความสูงต่ำมาให้เรียบร้อยเลยนะมาที่พวงมาลัยครับรถคันนี้ครับพวงมาลัยจะเป็นแบบ multifunction นะครับผมสามารถเพิ่มเสียงลดเสียง แล้วก็เลือกโหมดวิทยุ FM CD AUX USB ได้จากตัวพวงมาลัยเลยนะครับ มาที่ ก้านตรงนี้ครับผมก้านไฟเลี้ยวนะครับผม รถคันนี้ครับ <coughs> ไฟหน้าสามารถเปิดปิดแบบอัตโนมัติได้เลยนะครับผมแผงหน้าปัดครับแผงหน้าปัดรถคันนี้จะเป็นแบบเรืองแสงนะรถคันนี้วิ่งมาแค่ 64,900 กิโล รถปี 13 ถือว่าใช้น้อยมากครับผม มาที่ตัวเครื่องเสียงครับ เครื่องเสียงคันนี้ครับ รองรับ USB AUX CD FM AM นะครับ แต่ถ้าลูกค้าบอกว่ารถเครื่องเสียงแบบนี้มันเชยไป ลูกค้าต้องการเครื่องเสียงให้มีบลูทูธ มีหน้าจอเข้าเพิ่มเข้ามา เราติดตั้งให้ลูกค้าเพิ่มเติมแถมฟรีไปเลยครับกับรถคันนี้นะครับ แอร์ครับ รถคันนี้ครับเป็นแอร์แบบ manual นะครับผม ลงมาด้านล่างนิดนึงครับ จะมีปุ่มอยู่ 3 ปุ่มนะครับ ลูกค้าอาจสงสัยก็คือปุ่มอะไรบ้าง ตัวนี้ครับเป็นปุ่ม parking sensor ตัวที่ 2 ครับเป็นปุ่มไล่ฝ้าหลัง ตัวที่ 3 ครับ ตัวนี้เป็นปุ่มสำหรับเปิดแอร์แถว 3 ตอนหลังนะครับผม ช่องเสียบ AUX USB อยู่ตรงนี้ครับ มาพร้อมกับช่อง power outlet ไว้ชาร์จแบตโทรศัพท์ ชาร์จแบตโน้ตบุ๊กได้เรียบร้อยเลย เกียร์คันนี้เป็นเกียร์แบบออโต้นะ 4 สปีดครับผม เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันครับ สำหรับผู้โดยสารตอนหลังครับผม รถคันนี้ครับ Toyota Fortuner นะครับ 2.5G ปี 2013 ครับ เป็นรถ 7 ที่นั่งเรื่องความสะดวกสบาย เป็นรถครอบครัวแน่นอนครับ รถคันนี้ตอบโจทย์แน่นอน อย่างแรกครับรถคันนี้ครับแอร์นะครับแถวหลังเนี่ย จะเป็นแอร์ราวนะครับผมมีทั้งหมด 3 แถวสามารถควบคุมนะครับ เพิ่มลดความแรงของแอร์ได้จากตรงนี้เลย ไม่เกี่ยวผู้โดยสารตอนหน้านะ เราควบคุมเองได้เลยจากตอนหลังนะครับผม เบาะครับ ตัวนี้เบาะสามารถพับได้นะครับ ทั้งด้านซ้ายและขวานะครับผมผู้โดยสารที่ต้องการนั่งข้างหลัง พับเบาะตัวนี้ปีนขึ้นไปนั่งได้เลย เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันต่อครับ ว่าเป็นยังไง เรามาชมด้านหลังครับผม รถคันนี้ครับ ติดตั้งราวหลังคามาเรียบร้อยแล้วนะครับผม พร้อมกับสปอยเลอร์หลัง ไฟเบรกดวงที่ 3 และไล่ฝ้ากระจกหลังนะครับผม ที่ปัดกระจกด้านหลังติดตั้งมาเรียบร้อยนะครับ ลงมาด้านล่างครับ รถคันนี้ครับเพื่อความปลอดภัย เรามี parking sensor มาให้ 2 จุดติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ดูช่องเก็บสัมภาระสำหรับ Toyota Fortuner คันนี้กันครับ นี่ครับช่องเก็บสัมภาระ Toyota Fortuner คันนี้เป็นช่องเก็บสัมภาระขนาดใหญ่นะครับผมเบาะครับสามารถพับเก็บได้นะ ถ้าลูกค้าเดินทางไกลๆ ไปกัน 5 คน 4 คน 5 คนสัมภาระเยอะ เราพับเบาะเก็บได้เลยครับ ผมจะทำตัวอย่างให้ดูนะครับ เป็นอย่างนี้ นะครับ ดันขึ้นไปแล้วก็แขวนได้เลยนะครับผมนี่ครับ ช่องเก็บสัมภาระสำหรับ Toyota Fortuner คันนี้ครับ